สวัสดีค่ะมาพบกับรายการเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ อยู่ที่ร้านมุมสแกค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ and restaurant ของ เมืองอุทัยธานีนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสได้มาแวะจังหวัดนี้นะคะ แล้วก็มาลองทานอาหารนี้นะคะ มีวิวดีๆ เป็นริมแม่น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้ความเป็นธรรมชาติดีด้วยนะคะ แล้วก็เมนูอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารคาวต่างๆนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนสามารถที่จะมาทานได้เป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้เจี๊ยบนะคะ สั่งเมนูอะไรทานกับเพื่อนนะคะ แล้วไปตามกันค่ะ
ร้านมุมสแกนะคะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆในอุทัยธานีอำเภอเมืองนะคะ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างน่ารักชิลมากนะคะ อยู่ริมแม่น้ำสแกกรังนะคะ ก็ตั้งอยู่ฝั่งตลาดบริเวณตีนสะพาน วัดอุโบสถาราม นะคะ ลักษณะก็คือร้านจะเป็นศาลาสองชั้นทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูที่ชั้นสองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนของการสั่งเครื่องดื่ม และก็อาหารนะคะ แล้วก็เบเกอรี่นะคะ ก็ มีมุมสวยๆ ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือมุมภายในร้านชั้นสองนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ อ่าทางร้านแนะนำนะคะ ก็เป็นกะเพราปลานะคะ แล้วก็ ผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ขนมก็จะเป็นโรตีนะคะ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอยากเห็นบรรยากาศของแม่น้ำอ่ะ ก็จะมานั่งอยู่บริเวณรอบนอกนะคะ เห็นไกลๆนั่นก็คือเป็นแม่น้ำนะคะ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีมาก มารู้สึกได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนฟิลเอาเครื่องดื่มกับโรตีมานั่งทานข้างนอก
ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามรายการมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็จะชอบบรรยากาศของร้านมุมสแกกรังนะคะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ และถ้าใครมีโอกาสได้มาจังหวัดนี้นะคะ จะบอกว่าให้มาแวะที่ร้านนี้นะคะ เยี่ยมนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็มีเมนูเด็ดๆเนี่ยที่เขาจะแนะนำให้เราลองทานกันนะคะ ถ้าถูกปากอร่อยไงก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชวนเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยได้มาแวะเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ แล้วมาชมกันว่า ใน อี พี หน้านะคะ เจี๊ยบจะพาเที่ยวที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ